สวัสดีครับ วันนี้พวกผมสเต็ปรีวิวทอยคลิปนี้ก็ต่อจากเมื่อกี้แหละที่ไปสำรวจ ไดโซแต่ว่า เผอิญโอ้ยแม่งรู้สึกดีใจมากเลยครับ เจอพี่เอกกับพี่ทับทิมแล้วครับ ที่พี่เขามาเที่ยวอุดรอ่ะ กะว่าจะได้เจอแม่งเจอจริงๆอ่ะพี่เขาเล่นเกมอยู่ในซุ้มเนี่ย เอาไงดีผมรวบรวมกำลังใจรวบรวมความกล้าก่อน จะเข้าไปทักทายโย่สวัสดีอย่างนี้เหรอแล้วไงดีนะ พี่เอกครับสวัสดีครับ พี่เอก พี่เอกครับสวัสดีครับ
ครับ อ๋อถ่ายรูปเหรอครับ
<laughs> ไม่ครับอัดวิดีโอ
ถ่ายคู่กันไหม
เหรอเอาใครจะถ่าย
เซลฟี่ไหมถ่ายด้วยกัน
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึง เอาไงดี <laughs> แป๊บนึงครับเดี๋ยว นี่คือภาพที่ถ่ายครับผม ครับเมื่อกี้ก็เห็นรูปแล้วเนาะผมได้ถ่ายรูปกับพี่เขานิดหน่อยพี่เขาก็นะครับเดินกลับไปแล้ว พี่เขาบอกว่าพี่เขาจะอยู่ถึงวันพรุ่งนี้ครับ ก็ดีใจโคตรอ่ะ <laughs> เอาเป็นว่าเจ๋งมาก เราไปติดตามชีวิตพี่เขากันเลย สะกดรอยครับสะกดรอย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ สะกดรอย ครับพี่เขาก็ลงไปด้านล่างแล้วเราก็ไม่ควรสะกดรอยอะไรมากมายครับ ก็เอาเป็นว่าก็แค่นี้ครับดีใจโคตรแล้วแค่นี้ พี่เขาก็ไปแล้วครับก็เอาเป็นว่าอย่าลืม สับตะไคร้ผมด้วยสับตะไคร้สเต็ปรีวิวทอยด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสับตะไคร้อุลตร้าแมน Channel ครับ แล้วก็อย่าลืม สับตะไคร้ Sensor-TV ครับเขาจะแจกล็อกซีดเมื่อครบ50 sub ล็อกซีด banana ครับแล้วก็ อุลตร้าแมน Channel ครับรับทำ intro ภาพปกหรืออะไรก็ตามไปสามารถไปถามเขาได้ครับถ้าเกิดราคาแพงเกินไปก็บอกแล้วนะให้ฉีกออกมาก็เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้แม่งโคตรดีใจเลยรู้สึกว่าสั่นๆอยู่แรกๆแม่งได้ถ่ายรูปกับพี่เขาเจ๋งมากเดี๋ยวต้องไปเช็ครูปดูสักหน่อย ดีมากเลยตอนแรกว่าจะเดิน ตอนแรกเจอพี่เขาอยู่ชั้นนี้แหละว่าจะเดินมากินเฟรนช์ฟรายแต่ว่าเผอิญเจอไม่แดกแม่งแล้ว <laughs> เอาเป็นว่า ลาก่อนครับโอ้โหเก็บความดีใจนี้ไม่ได้จริง ก็เลยต้องมาบอกต่อครับ ดีใจโคตรเลยพี่เขาอยู่ถึงพรุ่งนี้พี่เขาก็ไปแล้ว ก็เอาเป็นว่าก็ จบคลิปกันเพียงแค่นี้นะครับ โอ้ยดีใจมากเลยเมื่อกี้ผมนั่งกินเฟรนช์ฟรายแม่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยวนะมาบอกกันอย่าเพิ่งจบ น่ะนั่งกินอยู่ไอ้ตรงสีส้มๆอ่ะมองเห็นหรือเปล่า แล้วพี่เขาเล่นเกมอยู่แถวๆนี้แหละ แล้วพี่เขาก็เลยย้ายไปเล่นตรงซุ้มนู้นนู่นนู่นนู่นน่ะเมื่อกี้ที่ไปเมื่อกี้พี่เขาย้ายไปเล่นซุ้มเมื่อกี้ ตอนแรกว่าจะเดินเข้าไปหาพี่เขาพี่เขาเดินออกมาเองแม่งโคตรดีใจเลยก็เลยทักไป <laughs> ดีใจโคตรเลย ก็เป็นว่าก็จบสำหรับคลิปแค่นี้นะครับเอาเป็นว่าบ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับดีใจมากเลยโอ้ยเยสบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า
ขออภัยนะครับที่ไม่ค่อยเห็นหน้าพี่เขาเท่าไหร่เพราะผมสั่นๆอยู่ผมว่าแม่งถ้าเป็นพี่เจตรีวิวทอยนี่ผมนี่นอนชักไอ้สัตว์ เอ้ยคนละชักแล้วนะ นั่นแหละมันเป็นสั่นๆนะมันก็เลยไม่ค่อยเห็นนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยหน้าที่นี้นะครับขออภัยจริงๆนะครับ และมีอีกอย่างครับผมต้องขออภัยพี่ทับทิมจริงๆนะครับตอนผมเดินเข้าไปหวัดดีอ่ะผมหวัดดี แต่พี่เอกครับผมเดินไปหวัดดีครับพี่เอกแต่ผมนั่นลืม หวัดดีพี่ทับทิมเลยครับขออภัยจริงๆนะครับพี่ทับทิมไม่ว่ากันนะครับ ก็ขออภัยครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายไปทั้งทีเถอะเนาะ